โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็สำหรับวันนี้ครับมาอยู่กับรถนอกอีกแล้วนะทุกคน มาอยู่กับน้องเปาด้วยนะน้องเปาก็มาขับรถนอกเหมือนเรานะทุกคนนี่เห็นไหม น้องเปาแบบติดใจความหล่อเท่นะทุกคนนะของแบบรถนอกคันนี้นะทุกคน ครับก็มากันแบบ2แบบ2สไตล์นะฮะนี่เลย คันนี้ครับเป็นรถที่น้องเปาจะขับนะฮะเป็นสีชาไทยครับนี่อย่างหล่อเลยนะฮะส่วนคันนี้ก็ของเราครับวันนี้มากับสีแดงนะแล้วก็ วันนี้ครับพากัน มาลากหางสีมีดำนะทุกคน เดี๋ยวพาไปขนหินนะครับผมไปขนหินในเหมืองนะฮะเอาไปส่งที่โรงโม่กันนะครับนี่ ต้องใช้รถแรงๆนะวิ่งในเหมืองนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะ อยากแบบว่าก็ลองความแรงของแบบรถนอกสักหน่อยนะครับ ไปครับ นี่ลากหางเซมิก็หล่อเหมือนกันนะ ไปครับไปครับ นี่วันนี้ มากัน2คันเลยนะฮะวิ่งคู่กันหล่อๆลากหางเซมิอ่ะเสียดายหางเซมิมันสั้นไป มันต้องลากหางเซมิยาวๆเนาะเปล่า
ใช่พี่มันต้องลากพวกพื้นเรียบอะผมว่า
นะฮะ เลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวาเสียงผ่อนมัน
ท่อโคตรลั่น
เสียงผ่อนมันแบบมันลั่นมากเลยเสียงผ่อนเครื่อง นะครับ เฮ้ยวิ่งเลนขวานี่หว่า อันนี้วิ่งเราวิ่งสวนเลนเขานั่นนี่
เพราะเรามาอยู่ต่างประเทศ
ใช่ใช่ อยู่ต่างประเทศครับตอนนี้นะ <laughs> ขับรถนอก <laughs>
วิ่งเข้าสปป.ลาวครับจังหวะนี้ โอ้ยดิฟดิฟดิฟ
เฮ้ยใจเย็นคันหลังเอ้ยคันหลังลงคลองแล้วว่ะ เอาแล้ว <laughs> เฮ้ยชาไท
มันดิฟครับมันดิฟ
ยลงคลองแล้วว่ะ คันหลังอ่ะ
ตัวลูกมันจะแซงตัวแม่ครับเมื่อกี้
<laughs> วันนี้วิ่งไกลนิดนึงนะครับวันนี้ น้องเปาบอกว่าอยากวิ่งไกลๆนะจัดให้เลย รถไฟมาครับเฮ้ยใจเย็น คันหลังนี้แบบว่าร้อนวิชามากเลยครับ <laughs>
รถมันแรงอยู่แล้ว
ไปครับ เหยียบอย่างเดียวนะ น้ำมันนี่แบบซดเอาซดเอาอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลย เอ้ยมีงานตู้ให้วิ่งด้วยเว้ยมีท่าเรือด้วย อุ้ยท่อโคตรลั่นเลย จะข้ามทางรถไฟอีกนะนี่ ไอหางเซมินั้นแบบมันเข้ากับหัวลากเลยเนาะ
เออมีธงชาติสหรัฐอเมริกาด้วย
ตรงไหนวะ ตั้งแต่พี่ขับมาพี่ยังไม่เจอเลย
ไม่อยู่ตรงเซมิอ่ะ ตรงหน้าจงอางอ่ะ
อ๋อ มาครับ อยากวิ่งทางชันๆครับ จัดให้เลย
ทดสอบเลยครับรถต่างประเทศจะเป็นยังไง
เนี่ยตรงเนี้ยมันชันอยู่นะ พี่เคยเอารถ10 ล้อไทยมาวิ่งอ่ะ ขึ้นไม่ไหวเว้ย ใส่หินมา แม่งล้อหมุนอยู่ รถไม่ไปอ่ะ เฮ้ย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 ดิฟดิฟดิฟ
โอ้โห
เอ๊ะโคตรเท่อะหัวลากนอกลากหางเซมิไทยนะครับ <laughs> ได้ยินแต่เสียงท่อนะ <laughs> ขับรถนี่ โอเค เอาเป็นนี่แหละ อันแรกนี่แหละ ใส่มาเลยครับ เอ้ย มันเป็น อันนี้เป็นหินบดนี่หว่า อ๋อ มันมีหินอันเดียวนี่ ไปครับ ไป เต็มคันเลยอ่ะ ชิลไหม เหมือนจะชิลนะ
ชิวเลย
ไปครับ เดี๋ยวเรานำ
ออกตัวชิวๆอ่ะ ไม่มีอืดเลยอะ
นี่เอ้ยล้อหน้ายกเว้ย ใจเย็นครับชาไทยใจเย็น ชาไทยบอกจะแซงแล้วชาไทย เออล้อหน้ายกโอ้โห มันไม่เลี้ยวไปอ่ะ
มันขับไม่เซียนนะเห็นไหมโอ้
อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> ไม่ทันสุดคำเลยว่ะ
ล้อหน้ามันแถลกครับผม
ว่ามันยกล้อไงแบบล้อหน้ามันลอย
รถมันยาวเกินนี่
เอารถนอกเนาะ ไม่รถไทย
ตัวแม่มันยาวมันก็เลยยกล้อ
รถไทยมันก็ยกเหมือนกัน นี่ตรงนี้ตรงนี้ แล้วตรงนี้น่าจะชิลว่ะ
รถไทยมันสั้นๆอยู่นี่
เชดก็ชิลเลย อ๋อชิลไหมก็ชิล
จิ๋วดิ รถไทยนี่ได้ลงมาดึงแล้วนี่
คันหลังจะแซงแล้ว เออล้อหน้าลอยเว้ย <laughs> เวลาขึ้นเนินหรือว่าลงเนินนี่แบบ มันจะค้ำกันอยู่อะ
ตัวแม่มันยาวไง <laughs>
อะไรอะคันหลังอะเอาคันหลังหายว่ะ เอา <laughs> คันหลัง <laughs> คันหลังหงายท้องแล้วครับนู่นครับอยู่
ล้อแถลกลงคลองมาแถลก
คันหลัง คันหลังลงคูไปแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับ นี่เป็นไง ขนาดคว่ำแล้วยังวิ่งเฉยอ่ะ
เป็นล้อมันแถลก หรือว่าหางรถผมมันเป็นไรวะดันตัวแม่ เข้าโค้งดิฟทุกโค้งเลย
มันหนักหรือเปล่า ของพี่วิ่งปกตินะ
ขนาดรถเปล่ามันยังหมุนเลยพี่
เอ๊ะเราต้องไปทางนี้นี่หว่า ไปไปไป เดี๋ยวดันจะยาวเลยนะวันนี้ ไปครับ สิ่งด้วยวะ วิ่งได้กี่อันนี้วะ ความเร็วอะ
100วิ่งได้100เดียว
พอไปวัดไปวาอยู่
แต่ถ้าเป็นรถไทยมันวิ่งได้แค่80เอง
เอ้ยรถไฟมาพอดีเอ้า พอดีเป๊ะเลยว่ะไอเปารอดไว้ดิ
อุ้ยเฉียดชิวครับเฉียดชิว
<laughs> รอดว่ะรอดว่ะรอดเฉยว่ะ
ผมเนี่ยเคารพกฎจราจร
โอ้โหมันมาพอดีเนาะ
ข้างหน้าเขาขับไม่ดูครับผม
เจอรถกระป๋องมา
แอบดิฟเบีย
เนี่ย ไปไหนแล้ววะ <laughs> ทำไมดิฟมา เดี๋ยวจอดรอกันจอดรอ
ไม่รู้
จอดรอกัน
เอ้ยไม่ต้องจอดรอหรอกรถผมมันแรงอยู่แล้ว
ทำไมมันดิฟวะ
ไม่จะจอดเติมน้ำมันเฉยๆเมื่อกี้
เฮ้ยโมเดล มันเป็นโมเดลเดียวกันนั่นน่ะ เฮ้ยเจอรถกระป๋องว่ะ เอ้ยโดนดันตูดว่ะ โดนจี้ว่ะ
ล้อแดงไม่แรงเหมือนล้อน้ำเงินเลยครับ
โอ้โหมันโยกอ่ะของพี่อ่ะมันโยกไปโยกมาอยู่
ผมก็โยก
หนัก
ระวังรถไฟนะครับผม
รถไฟไปแล้วครับรถไฟ เสียงท่อโคตรเร้าใจเลย ดิฟเปล่าคันหลัง คันหลังดิฟเปล่า <laughs> ไม่ดิฟอ่ะ
ไม่รีบไม่รีบเบรกอยู่ครับเบรกอยู่
วันนี้ซิ่งนิดหน่อยนะวันนี้ ฟาบ สุดคันเร่งแล้ว ได้แค่เนี้ย ได้ยินแต่เสียงท่อเดี๋ยวปุ๊บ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 อยู่นี่ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยคันหลัง คันหลังจิตที่ดากเรามาแล้ว
รถแรงรถแรง
เอ้ยสะพานสะพานสะพาน <laughs> ใจเย็นใจเย็น สะพานแคบสะพานแคบ
<chuckles>
ใจเย็นครับใจเย็นครับ สะพานแคบนิดหน่อย
เดี๋ยวผมลงไปขับในน้ำเลยครับ
รถดับอะเชื่อพี่ป่ะ <laughs> เอาชนนั่นน่ะ
ไอ้อันนั้นน่ะ
<laughs> ชน
มันเป็น
พี่ว่าน่าจะเป็นที่แบบใช้จอยหรือเปล่า
มันเป็นน้ำจริงเหรอพี่
อะไรนะน้ำจริงนั่นน่ะ
มันลงไปนี่คือมัน ขึ้นว่าห้ามขับบน water อะใช่ไหม
ใช่ใช่ ข้ามทางรถไฟอีกแล้ว ดูรถไฟก่อน แต่ก่อนเล่นกับทีมงานแบบทีมงานเก่าแบบมีคนเคยโดนรถไฟสอยตรงนี้แหละจำได้อยู่
<chuckles>
เดี๋ยวนะพี่ดูแผนที่ก่อน เดี๋ยวนะ
โอ
หลง้ทางหลงทาง เราจะไปโลโม่อะ
คนนำทางไม่ดูอะไรเลยครับ
เอ้ยเราจะไปโลโม่วะเราต้องมาทางนี้ป่ะวะเดี๋ยวขวา
จะไปเทไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยคนนำทาง
เอ้ยไปเทโลโม่ เอ้ยมันสองแฉกอะ อ๋อแฉกนี้
เอาหินจากโรงโม่มาลงโรงโม่นะครับผม
ไม่มันคนละที่เอาหินจากเหมือง เออมาโลโม่
เหมืองมันก็โรงโม่ไม่ใช่
เป็นโลโม่นี่ไง แบบว่าไปขุดอีกที่หนึ่งมาบดอีกที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
ทำไมเราไม่ขนหินใหญ่อะพี่
ตรงนี้ มันไม่มีหินใหญ่ให้เราขนนะ
อ๋อ
เอ้ยมีอยู่ไอ้ที่ว่ามันกองมันจะมีไอ้ที่ให้เราตักอยู่นะที่มันกองไว้อะ อย่างคลิปหน้าเอาตรงนี้ไหม
ขนหินใหญ่ผมว่า
<laughs>
เหินลงไปเหรอพี่
นี่โลโม่นี่
อ๋อได้หมด นึกว่าจะให้วิ่งเหินลงไปตรงนี้
โอ้ใจเย็น จะเล่นแบบนั้นเลยบอ ปกติในโลโม่เขาเทตรงไหนกันวะ <laughs> เอาตรงนี้แหละเนี่ยอะ เอาใกล้ๆเครื่องโม่หินนี่แหละอะน่าจะง่ายสุดแล้ว เชสคันหลังนี้วิ่งดีเว้ย เอาใกล้ๆเครื่องโม่นี่แหละ เอาเดี๋ยวเทกองไว้ตรงนี้ มาแล้วครับ ตามรถ แต่ว่าธงชาติอังกฤษอยู่ไหนวะ พี่ยังหาไม่เจอเลย อ๋อด้านหน้าอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ดู อ่าดู
ไปครับเดินหน้าไปหน่อย บอกตัวเองนี่แหละ ลืมเลย นี่ เป็นไงวันนี้วิ่งอ้อมแบบเลยครับ คันหลังนี่แบบ ตีลังกามาด้านหน้าเลยครับ นี่ ไอ้สีชาไทยนั่นแบบแจ่มเลย แน่แน่ เดี๋ยวเอาไปแปลงเป็นเทรลเลอร์ซะเลยนี่ น่าจะแรงน่าดู
<chuckles>
เอายกหัวรถไทยมาใส่นะ
ได้นะเนี่ยเอาโมเดลเนี่ยทำเป็นรถยุ่นๆอย่างเงี้ย
เออ
แต่งเป็นทรงยุ่นนี่สวยเลยนะ
เปาไม่ได้ใส่ไอ้กันชนมานี่หว่า
ไม่เอาไม่ได้ใส่มาครับ
ดีครับ รถเสียเปานะเขาแต่งมาเขาใส่ถังน้ำมันมาฝั่งละอันนะ ตอนนี้เป็นถังเล็กของเราที่แบบ จัดถังใหญ่เลย นี่ จัดเต็มครับจัดเต็ม ของเรา ดีนะมีหาง
ดูดเยอะเดี๋ยวลูกพี่ไม่เหลือครับดูดเยอะไม่ได้
อ่ะโอเคครับก็คลิปนี้ครับผมก็เดี๋ยวผมกับน้องเปาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม